สถานที่อาถรรพ์ที่นี่มีทั้งเปรต มีทั้งผีปอบ ดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลยนะครับ พระที่มาบวชที่นี่เนี่ยไม่มีใครอยู่ได้เลย มีเพียงพระรูปเดียวเท่านั้นที่จำวัดบวชอยู่ที่นี่ได้
เป็นป่าช้าเก่ามันเป็นของเก่าแก่ของหมู่บ้านเมื่อก่อนเขาฝังเอา
มีพระที่ถูกผีหลอกจริงๆตามข่าวไหมครับ
ก็มีแต่พระมาอยู่ชั่วคราวแล้วเขาก็ไปส่วนมากไม่ค่อยมีใครอยู่ได้นานหรอกท่านบอกโอ้อยู่ไม่ได้หรอกพระอาจารย์มันร้อนเหมือนปกติจะตื่นตี 3ก็เลยนอนตะแคงข้างพอรู้สึกตัวปุ๊บจะตะแคงข้างตั้งใจว่าอีกแป๊บนึงจะลุก
ครับ
แค่นั้นแหละพอหลับตาลงแป๊บนึงมาเลยเห็นเลยภาพปรากฏขึ้นเดินเห็นรูปร่างหน้าตาผมอะไรเห็นครบหมดทุกอย่าง
ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องตามรอยสตูดิโอกันไว้นะครับบางคนเข้ามาดูคลิปอย่างเดียวแต่ไม่ได้กดติดตามเนี่ยอาจจะพลาดคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเรานะครับแล้วก็รายการเรื่องนี้ต้องรู้ต้องบอกว่าเรามีเรื่องราวอีกมากมายที่คุณอาจจะพลาดไปถ้าไม่ได้กดติดตามนะครับส่วนใครที่อยากจะเป็นผู้สนับสนุนใจดีนะครับช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้คุณสามารถสนับสนุนได้ครับเพื่อผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกดติดตามช่องกันนะครับ วันนี้รายการเรื่องนี้ต้องรู้ครับเดินทางมาที่สำนักสงฆ์โคกปอแดงครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์สถานที่แห่งนี้ครับเคยตกเป็นข่าวใหญ่นะครับสัก2 ปีที่แล้วครับเกี่ยวกับสถานที่อาถรรพ์ที่นี่มีทั้งเปรตมีทั้งผีปอบดวงวิญญาณเต็มไปหมดเลยนะครับในข่าวตอนนั้นนะครับถึงกับบอกเลยนะครับว่าพระที่มาบวชที่นี่เนี่ยไม่มีใครอยู่ได้เลยมีเพียงพระรูปเดียวเท่านั้นที่จำวัดบวชอยู่ที่นี่ได้มาคลายข้อสงสัยกันครับว่าสำนักสงฆ์โคกปอแดงแห่งนี้มีผีจริงๆหรือว่าอุปโลกพูดกันไปเองไปหาคำตอบกันครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับพระอาจารย์อุดมนะครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์อุดมเนี่ยเป็นบุคคลที่ตอนนั้นอยู่ในข่าวแล้วนะครับตามข่าวที่เสนอเนี่ยบอกว่าในนี้เนี่ยมีทั้งเปรตปอบกระสืออสูรกายผีเต็มไปหมดเลย ก็เดี๋ยวให้พระอาจารย์อุดมชี้แจงบอกหน่อยละกันนะว่าที่นี่มันเป็นยังไงแต่จริงๆที่นี่คือสำนักสงฆ์ถูกไหมครับพระอาจารย์
มันเป็นพื้นที่ของป่าช้าเรียกว่าป่าชุมชน
อ๋อ
เป็นป่าชุมชน
คือป่าช้าจริงๆ
ซึ่ง เป็นป่าช้าเก่ามันเป็นของเก่าแก่ของหมู่บ้านมันเป็นของตำบลเลยแหละที่ว่าเขาจะมาเผาศพเผาอะไร
อ๋อ
เอ้ไม่ใช่เผาเมื่อก่อนก็ฝัง
อืม
เอา
โอ้โห
มันเป็นป่าช้าเก่าแก่มันอันนั้นอ๋ออันนั้นจริงอยู่
โอ้ เป็นแบบว่าหลายปีนะมีการฝังศพกันที่นี่
ใช่เพียงแต่ข่าวมันจะปรุงเยอะ ไปหน่อยมันผีเปรตผีอะไรไม่มีผีอะไรนะ กระสือไม่มี
มีกระสือมีเปรตมีปอบมีผีคนใส่ชุดขาวโอ้โหเยอะแยะไปหมด
มีอย่างที่เคย เห็นข่าวออกที่เสียงพูดอันนี้ยืนยันว่ามีเนาะ
เสียงพูดคืออะไรครับพระอาจารย์
เสียงพูดหมายถึงตัวอาตมาเนี่ยเป็นคนพูดเองอันนั้น
ในตอนนั้นพระอาจารย์สื่อสารออกไปแบบนั้นแต่ว่าในการสื่อสารออกไปแบบนั้นน่ะในสิ่งที่คนรับรู้เขามองว่าการมาที่นี่เนี่ย
ใช่ใช่
โหถ้ามาเวลาแบบนี้หรือค่ำกว่านี้เจอผีแน่นอนแต่จริงๆในทางของพระอาจารย์ทางพุทธศาสนามันไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่มัน ไม่ใช่คือมันจะเป็นผลของผลการประพฤติปฏิบัติดีกว่าเนาะให้มองไปเรื่องของผลการประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ทุกคนจะเห็นได้หรอกเนาะ
อืม อืม
เพราะว่าทางธรรมนี่เขาเรียกว่า มันจะสวนกระแสโลก
ครับ
กิเลสเราเต็มตัวเราไปเห็นเหมือนเขาได้ไหมล่ะ มันเป็นเรื่องของจิต
เออ อืม
มันเป็นเรื่องของจิต
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยนักปฏิบัติก็สามารถไปปรุงแต่งได้เหมือนกัน
ครับ
โดยการที่ว่าอยากรู้อยากเห็นมากเกินไปไง
อืม
ทำให้การปรุงแต่งเกิดขึ้นคือกัน
อืม
เราเห็นจริงอยู่แต่ไอ้สิ่งที่เห็นมันจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้ได้ดอก
ครับ
ไปพุ่งอะไรเรื่องมูนี่มันเป็นการเวียนว่ายตายเกิดของคนเรามีหมดเลยแหละภพภูมิเนี่ย
อืม อืม
แต่ถามว่าทุกคนเห็นได้ไหมล่ะ
พระอาจารย์ผมถามย้อนไปหน่อยในสิ่งที่พระอาจารย์เห็นกับผู้ที่ไม่ปฏิบัติ ไม่เห็นเนี่ยมันคนละรูปแบบกันแต่สิ่งที่พระอาจารย์เห็นมันเป็นยังไงเรียกว่า
อ๋อ
ผีวิญญาณแบบนั้นได้ใช่ไหมครับ
ผู้ที่ว่าเขาไม่ปฏิบัติเนี่ยมันจะไปทาง บางคนนะก็แบบ จริงๆไม่เชื่อนะเขามาปุ๊บเขาก็สัมผัสกันเลยแหละ อุ้ยมันจะขนาดนั้น
อา
ก็มีครอบครัวนะมีลูกมีผัวกันนะแต่เขาบอกเขาเห็น
อืม อืม
ถามไม่เชื่อไหมก็ไม่เชื่อพอเราทำมาแทบเป็นแทบตายกว่าจะรู้กว่าจะเห็น
เออออกบางคนนี่มาถึงเห็นเลย
โอ้โห เขามันต้องจิตละเอียดอยู่นะ
ผมมาที่นี่เนี่ยสำนักสงฆ์แห่งนี้มันช่วงใกล้ค่ำแบบนี้เนี่ยแต่เท่าที่ผมมองไปเนี่ยมันก็วังเวงพอสมควรนะในนี้มันมีต้นไม้ใหญ่ๆที่แบบปกคลุมไปหมดเลยเท่าที่ดูไปเนี่ยมันก็จะมีพวกศาลอะไรต่างๆตรงไหนที่เป็นป่าช้าเก่าอะพระอาจารย์พาไปดูได้ไหมครับหรือว่า
ก็ทั้งหมดเลยทั้งหมดนี่เลย
ทั่วนี่เลย
มันเป็นตำบลนะมันไม่ใช่น้อยๆนะตำบลคือหลายหมู่บ้านนะ
อืม โอ้โฮที่ฝัง
ใช่
ไว้นะครับ
ก็คือมันเป็นตำบลนะมันไม่ใช่ว่าหมู่บ้านเดียวนะ
เออ
คือสมัยก่อนมันยังไม่มีเมรุมีวัดมากมายใช่ไหมล่ะเขาก็มาฝังทีเดียว
เออ แต่ตรงเนี้ยพระอาจารย์ผมเห็นมีศาลพระภูมิแล้วมีเหมือนกุมารด้วยเหรอครับ ตรงนี้คืออันนี้คือใครเขามาทำไว้ครับพระอาจารย์
<coughs> มันเป็นแบบคือชาวบ้านเนาะชาวบ้านความเชื่อของเขาเนาะ
ครับ
ความเชื่อของเขาก็มาทำไว้จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับพระดอกเขาก็เลี้ยงเขาเอง
อันนี้เนี่ยชาวบ้านมาทำนะคุณผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสำนักสงฆ์แห่งนี้นะ
ไม่เกี่ยวคือเขาทำมาก่อนแล้วเรามาอยู่เราก็อยู่ส่วนของเรา ชาวบ้านเขาอยากทำเราก็ให้เขาทำไปแต่ไม่เกี่ยวกับพระ
พระอาจารย์ครับแต่ว่าข่าวตอนนั้นที่นำเสนอออกมาเขาพูดกันเลยครับว่าพระที่มาจำวัดที่นี่เนี่ยไม่มีใครอยู่ได้เลยโดนผีหลอกกัน จนอยู่กันไม่ได้มีเพียงพระอาจารย์อุดมเท่านั้นในเวลานั้นที่จำวัดอยู่ได้โดยที่ในข่าวนะเขาบอกว่าตั้งแต่ปี62พระอาจารย์ก็มาจำวัด
ใช่
ที่นี่แล้วทำไมพระอาจารย์อยู่ได้แต่พระรูปอื่นอยู่ไม่ได้
ไม่ใช่ข่าวมันออกมันเพี้ยนไป
อ๋อ
จริงๆอ่ะมานี่น่ะโยมเขามันเคยมีพระมาอยู่ก่อนก็จริงแต่ว่าพระที่เขามาอยู่น่ะ อาจารย์องค์นั้นน่ะท่านก็มาจากบ้านเดียวกันเนาะขึ้นมาพร้อมกันแหละเพียงแต่อยู่คนละวัดแต่ท่านมาอยู่ตรงนี้ก่อน
ครับ
ที่นี่ท่านจำพรรษาอยู่นี่ อาตมาน่ะอยู่อีกวัดหนึ่งเนาะไม่อยากเอ่ยชื่อเขาอยู่วัดหนึ่งที่นี่ก็ไปมาหาสู่กันที่นี่ก็ท่านมาอยู่ในองค์เดียวก่อน ก็เลยก็มาเรียนกับท่านก็รู้สึกว่าชอบป่านี่ เมื่อท่านอยู่ถึงนาออกพรรษาท่านก็ไปหาอาตมาอยู่นู่นไปเข้าปริวาสเพราะว่าวัดที่อาตมาอยู่เขาจะปริวาสท่านก็เลยลาญาติโยมว่าจะไม่มาจะไม่กลับมาอีกก็คือจะกลับไปอยู่วัดกับบ้านอาตมาก็เลยโยมเขาก็เลยถือโอกาสนิมนต์มาเพราะว่าพอท่านไปปุ๊บนี่มันกับวัดร้างทันทีเลยไม่มีใครอยู่ใช่
ครับ
ที่นี่ไอ้ที่ว่าอาตมาเดินทางมานี่มาอยู่นี่ก็คือชาวบ้านเขาก็นิมนต์แหละก็ขึ้นรถมานี่แหละไม่ได้เดินธุดงค์จะถึงหรอกไอเดินธุดงค์เคยไหมก็เคยแต่มันคนละเรื่องกันมันจับมาใส่อันเดียวกันเนี่ยคือคนละเรื่อง
นี่
ไอ้ธุดงค์ก็เคยไปกับหมู่คณะกับบ้านก็ไปเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันคนละเรื่องกัน
ครับตอนที่พระอาจารย์มาจำวัดที่นี่แล้วเนี่ยในระหว่างนั้นที่มีพระมาอยู่เนี่ยมันมีพระที่ถูกผีหลอกจริงๆตามข่าวไหมครับไม่มี
มันส่วนมากก็มีแต่พระมาอยู่ชั่วคราวแล้วเขาก็ไปส่วนมากไม่ค่อยมีใครอยู่ได้นานหรอก
อันนี้เป็นเพราะเขาถูกผีหลอกไหมพระอาจารย์แต่เขาไม่เล่าหรือว่าพระอาจารย์เองก็ไม่แน่ใจว่าออกไปเพราะผีหรือเพราะอะไรก็ไม่รู้
ก็บางท่านบางองค์ท่านก็เราก็ไม่รู้เนาะท่านมาขออยู่ท่านก็บอกว่าจะมาอยู่กับพระอาจารย์อย่างนู้นอย่างนี้ก็เข้าใจว่าตกลงกันเรียบร้อยว่าจะให้ท่านเฝ้าวัดให้ก็จะไปเข้าปริวาสเนาะพอเช้ามาท่านบอกโอ้อยู่ไม่ได้หรอกพระอาจารย์มันร้อนเหมือนมันร้อนไอ้มันหนาหนาวเนาะช่วงมันหนาหนาวแกก็เปิดพัดลมเสียงบูดบูดเนาะ
ครับ
ก็เลยพูดกับท่านว่าไหนๆก็ตั้งใจมาอยู่ดูก่อนท่านก็อยู่อีก2-3 วันท่านก็บอกอยู่ไม่ได้หรอกท่านจะไป
ท่านก็บอกว่ามันร้อนทั้งที่มันเป็นช่วงหน้าหนาว
หน้าหนาวหนาวมากเลยแหละ
อย่างนี้
ก็ไม่รู้มันเนาะเพราะว่าท่านก็เดินทางมาจากอื่นเนาะ ก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นคนยังไงหรือ
อืม ครับ
ออกเป็นสติสตังไงเราก็ไม่รู้เนาะแต่ท่านบอกอย่างนั้นนะ
อืม แต่ในถ้าในความคิดเห็นของพระอาจารย์นะครับการที่หน้าหนาวแต่พระอีกรูปหนึ่งถ้าเขาร้อนเนี่ยมันในความหมายของพระอาจารย์คืออะไรอะครับถ้าแบบเนี้ย
เออมันก็แปลกไง ใช่ใช่ มันหนาวจะตายเลย ผม
คือสิ่งลี้ลับหรืออะไรก็ตามที่ตรงนี้ไม่ให้เขาอยู่เหรอครับ
ไม่รู้ท่านเนาะว่าท่านเป็นยังไงท่านผิดปกติหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันหนาหนาวเนาะมันหนาวมากอ่ะ
เออมันแถวนี้มันต้องหนาวมากนะ
หนาวมากแล้วเปิดพัดลมเนาะ
อืม
โอ้โหเปิดพัดลมสองตัวเนาะเข้าไปดูในห้องท่านเปิดถึงสองตัว
โอ้โฮ2ตัวยังเขาท่านยังบอกว่าร้อน
ร้อน
โอ้โฮ
ก็
ก็
พยายามจะดึงให้ท่านอยู่ต่อไปมาท่านก็เลยบอกโยมว่า
อืม
โยมไม่ได้นี่มันท่านก็พูดของท่านมันเนาะสู้บารมีไม่ได้บางอะไรบางท่านก็พูดไปก็เลยสุดท้ายก็เลยให้ท่านไป
เออ พระอาจารย์นะครับแต่ว่าจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยรวมถึงที่เราเดินกันมาไม่ไกลมากเนี่ย ผมมองไปทางไหนก็จะมีศาลอยู่ หลายๆจุดนี่ก็มีศาล
อ๋ออัน
การที่มีศาลอยู่อย่างนี้คืออะไรพระอาจารย์หรือใครเขาเห็นอะไรไหมตรงนี้เนี่ยเขาเลยมาตั้งศาล
มัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันศาลมันแตกมันหักเขาก็เอามาทิ้ง เอามาทิ้งที่นี่
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีศาลตรงนี้จะต้องมีผีมีวิญญาณ
สมัยก่อนอาจารย์ศักดิ์ท่านมาอยู่ก็เลย ท่านไม่อยากให้ใครเขามารบกวนท่านเลยจับศาลที่ว่าเขามาทิ้งตั้งไว้
เออ ครับ
ตั้งเพื่อว่าให้มันน่ากลัวเขาจะได้ไม่เข้ามารบกวนพระ
อ๋อเหมือนเป็นกุศโลบาย
ใช่ ที่ว่ามาอยู่ครั้งแรกนั่นแหละที่ว่าเป็นเสียงคนมาเรียกนั่นแหละจ้ะอย่างที่เคยเป็นข่าวแหละ
อืม มีคือพระอาจารย์ก็ได้ยินเสียงคนเรียกจริงๆเออ
ใช่ ที่ว่ายืนยันก็คือ มันไม่ใช่ว่าวันเดียวไงมันไม่ใช่คืนเดียวคืนแรก คืนแรกก็ ตีสองเนาะตีสองตีสองครึ่งนี่แหละ
อืม
พอเปิดไฟแล้วมันไม่มีใครไงก็สงสัยเราเอ๊ะเสียงดังฟังชัดแล้วก็คนเสียงเรียกชัดๆก็ พอไม่มี ก็คืนที่สองก็นอนรับเนาะคืนแรกมันแปลกสถานที่เราก็นอนไม่หลับเนาะ
ครับเสียงที่เรียกพระอาจารย์ถึง2คืนเรียกยังไงครับพระอาจารย์
คืนแรกก็คือมาเรียกก็จำไม่ได้เนาะว่าเรียกว่ายังไงเนาะ ก็รู้แต่ว่าเราสงสัยว่าก็คิดว่าเป็นโยมแหละก็ลุกเปิดไฟ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันเวลาไหนแล้วจนว่ามันมองไม่เห็นคนเราค่อยมาดูไอ้โทรศัพท์ว่ามันตีสองครึ่ง พอนี้ก็เลยตื่นเลยตื่นล้างหน้าล้างตาก็ทำวัตรสวดมนต์เนาะคืนที่สองก็นอนหลับเนาะพอคืนแรกมันนอนไม่ค่อยหลับมันแปลกที่
อืม
คืนที่สามก็มาเรียกอีกเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะก็มาเรียกอีกก็เลยรู้สึกขึ้นมา เปิดไฟมันก็ไม่มีใครอีก ก็เลยว่าดีดีดี ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกให้มันยากจะได้ลุกขึ้น
เออเพราะมันเรียกเวลาเดิมซ้ำๆเป็น
อ๋อจะได้มาเรียกจะได้ลุกขึ้นทำวัตรสวดมนต์ว่างี้
เออไม่ต้องตั้งนาฬิกาเป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายพระอาจารย์
ผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
บอกว่าผู้ชายไอ้ที่เป็นผู้หญิงน่ะมัน น่าจะหลังออกพรรษาเพราะช่วงออกพรรษาเนี่ยเดินอยู่ตรงนี้แหละไป
เออ
แต่ผู้หญิงนะ
โอ้เห็นเดินเลยเหรอครับ
เห็นตั้งแต่นี่ไปเดินตรงเข้าไปเลยเลี้ยวไปหากุฏิ
อุ้ยเดินเข้าไปข้างในนี่อันนี้คือเห็นพระอาจารย์เห็นในฝันในนิมิต
ใช่คือ
ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อนะคุณผู้ชม
ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้เห็นตาเนื้อ
อืม เออ
คือรู้สึกตี 2และปกติจะตื่นตี 3 ก็เลยนอนตะแคงข้างพอรู้สึกตัวปุ๊บจะตะแคงข้างตั้งใจว่าอีกแป๊บหนึ่งจะลุก
อืม ครับ
แค่นั้นแหละพอหลับตาลงแป๊บหนึ่งมาเลยเห็นเลยภาพปรากฏขึ้นเดิน
เออเป็นผู้หญิงคนเดียวเหรอครับ
ผู้หญิง
ห่มขาว
ฮึอันนี้แต่งตัวธรรมดา
อ๋อเป็นคนปกติทั่วไปแต่ไม่ได้เห็นหน้าเป็นชาวเหมือนชาวบ้านเงี้ยเหรอ
ใช่ เห็นหมดทั้งตัวนั่นแหละเห็นรูปร่างหน้าตาผมอะไรเห็นครบหมดทุกอย่าง
โอ้เห็น
ก็เล่าให้โยมฟังอยู่ตอนโยมมาวัดตอนเช้าวันพระ
เออ
ก็เล่าให้ฟัง
อืม
ถามว่าผู้หญิงอายุประมาณนี้ประมาณ40เนี่ย 40 ต้นๆเนี่ย
ประมาณ 40 เออ
ผมยาว
โอ้โฮ
เดินก็ไปเรียก ตรงหน้าข้างหน้ามันเป็นกุฏิมันไม่มีอะไรบังเนาะบอกกุฏิมันโล่งนะ
ครับ อืม
ก็นอนเถียงเขาเรียกอาจารย์บอกก็นอนเถียงเรียกเดี๋ยวกูก็ไม่ขานมึงหรอก
เขาเรียกตะโกนเลยเหรออาจารย์
เขาใช่เขาเรียกเราก็นอนเถียงอ่ะพอเข้าไปแล้วก็ลุกอ่ะ
อืม
จะเรียกว่าฝันไหมล่ะ
อืม เออ
เข้าไปแล้วลุกอ่ะ
เออ
เอ้า
ก็จะเรียกว่าฝันก็อืม
มันเวลาน่ะ
มันกึ่งๆ <chuckles>
พอเข้าไปแล้วก็ลุกอ่ะลุกล้างหน้าล้างตาเอ้า
เออพระอาจารย์ก็
มันจริงๆอ่ะเห็นด้วยตาเนื้อมันก็ไม่
ไม่เคยพระอาจารย์ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อ
ปฏิเสธ ก็ถึงบอกไงว่าผลของการปฏิบัติมี ผลของจิต
อืม
ที่สามารถรู้เห็นมีอันนี้คือยืนยันนะ
อืมอันนี้ต้องเกิดจากการปฏิบัตินะคุณผู้ชม
คนไหนที่ว่า ก็ดูตัวเองสิตัวเอง มันทำได้แค่ไหนอ่ะไม่ใช่ว่าเขาทำได้เราทำไม่ได้เราบอกไม่มีหรอกไม่จริงหรอกเอ้ยพระพุทธเจ้าบอกว่ามีนะยืนยันมี
อืม อืม ตอนนั้นที่เหตุการณ์เกิดขึ้นคือปี62นี่ก็เกือบ4-5ปีอะพระอาจารย์ไอ้เหตุการณ์แบบเนี้ยยังเกิดขึ้นไหมครับ นับตั้งแต่พระอาจารย์พบเห็นตอนนั้นไป
ที่เขามาอยู่ในป่า ตอนที่ออกไปอยู่ข้างนอกเนาะพอหลังจาก ออกพรรษา โยมเขา ตกลงถวายที่ก็ถมดินเลย
อืม
พอพรรษาที่สองคือปี60 63ออกไปข้างนอก อันนี้เป็นนิมิตเห็
อืม ครับ
นพระพุทธรูป มันก็เหมือนฝันแหละโยมเข้ามานิมิตนะเพียงแต่มันแจ้งเหมือนกลางวัน
อืม มันอืม
มันเหมือนมองด้วยตาเปล่า
ครับ
เป็นเศียรพระพุทธรูปโผล่ขึ้นก่อนที่แรก เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่
อ่ะนี่ อันนี้ไม่มีไม่เคยถูกนำเสนอมาก่อนนะคุณผู้ชม
อันนี้ข้างใน อันนี้ยัง
เราจะได้รับรู้แค่ว่าด้านเดียวแล้วกันว่าที่นี่มีแต่ผีมีแต่วิญญาณ
เสียน ที่มาจำพรรษาข้างนอกก็คือ
ครับ
มันก็เหมือนฝันนั่นแหละเนาะที่เรียกว่านิมิตก็คือมันแจ้งแค่นั้นเอง
เออ ครับ
ยืนอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็มองมาตอนนั้นศาลายังไม่ได้ทำนะศาลาตรงนี้มันโล่ง
ครับ
ที่นี่มันจะมีบ่อเป็นบ่อเล็กๆอยู่ตรงนี้
ในก่อนที่จะทำศาลาถมที่ตรงเนี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ตอนนั้นตรงนี้โล่งมันเป็นทุ่งนาเลยไง
อ๋อ ครับ
ก็ถมแค่สร้างแค่กุฏิหลังเดียวก็ห้องน้ำแค่เอง
อืม
ก็ปรากฏว่าเป็นเศียรพระพุทธรูปโผล่ขึ้นมาก่อน
ครับ
มันตรงเราจะพามาดูตรงนี้มันเป็นบ่อเก่าๆเล็กๆไม่ใหญ่
อันนี้เป็นนิมิตที่เห็นเศียรพระพุทธรูป
ใช่
อยู่ในบ่อน้ำเหรอพระอาจารย์
คือเศียรจะโผล่ขึ้นมาก่อนแต่โผล่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดองค์เลย
อ๋อโอ้โห
พอสุดองค์แล้วเดินเลยใช่ไหม เป็นสีเหลืองทอง
ตอนแรกเห็นเป็นเศียร
เหมือนมีชีวิตเนี่ยเหมือนพุทธเจ้าเป็นตัวมันเป็นเนี่ย
โอ้ โอ้โห
เดินเดินไปเดินไปแล้วจะไปชี้ดูว่าไอ้ที่สร้างพระอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่ใช่สร้างเฉยๆเอาตามนิมิตที่เห็น
อ๋อโอ้โหนี่
เอาตามที่นิมิตที่เห็นเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นบ่อเก่า
อ๋อในอดีตตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับแล้วพระอาจารย์อุดม
ใช่ใช่ หน้าภาพที่เห็นเนี่ยจะโผล่ขึ้นประมาณตรงนี้
เป็นเศียร
ที่เรามองจากกุฏิตรงนู้น มองทะลุมานี่
ในความในนิมิตพระอาจารย์มองจากตรงนู้น
เหมือนยืนดูตรงนู้น
แต่เศียรนี่อยู่นี่
ใช่แต่ว่าภาพมันเห็นมันเหมือนกลางวันเนี่ยเรามองชัดแจ้งเลยชัดแจ้งเลย กดพอเสียนโผล่ขึ้นโผล่ขึ้นสุดองค์ปุ๊บท่านก็เดิน
ใหญ่ไหมพระอาจารย์ลักษณะ
แต่ ก็ประมาณ เท่าคนนี่นะ
ออกก็ลักษณะเท่าคนปกติ
แต่ว่ามีเสียนแหลมมีอะไรเหมือนกัน
เป็นลักษณะแบบนั้น
ใช่ใช่ ที่นี่ก็ท่านก็เดินแต่ว่าไม่ได้มองมาหานะ เราก็มองท่านท่านไม่ได้มองหาหรอกท่านก็เดินตรงไปนู่นเลย
ก็คือนึกภาพง่ายๆเหมือนพระพุทธรูปเหรอครับ
<coughs> ใช่
โอ้เป็นลักษณะแบบนั้นนะ
ใช่ใช่ เดินมาหยุดตรงนี้ ประมาณตรงนี้
ครับ
ที่นี่มันสุดที่ที่โยมเขาถวายไง แล้วท่านจะยกมือขึ้นอย่างนี้ข้างนึงแต่มือเนี่ยมือนี่ไม่ได้ตรงนี้นะมือนี่อยู่เงี้ย อันนี้ภาพที่เห็นนะอยู่เงี้ย
ครับ
หันหน้าไปทางตะวันออก
หันหน้าไปทางนี้
ก็เลยปรึกษากันหน้าเพื่อจะสร้างปางห้ามญาติขึ้นมา
โอ้โหนี่คือพระพุทธรูปที่สร้างตามนิมิตปางห้ามญาติก็คือเห็นลักษณะแบบนี้เลยเพียงแต่ไม่ได้อยู่ในจุดที่ท่านไปหยุดอยู่ตรงนั้น
อันนี้ ทำตามเลย ใช่ ใช่
พระอาจารย์ครับแต่ว่าพอมันมีตอนนู้นที่มันเป็นข่าวเรื่องเห็นผีเห็นอะไรกันเนี่ยก็จะมีพระป่าสายปฏิบัติเขาก็ชอบมาหาที่แบบนี้เพื่อปฏิบัติฝึกจิตอะไรต่างๆวิปัสสนาอะไรต่างๆมีพระที่เข้ามาด้วยสิ่งที่ ไม่ได้มาด้วยความตั้งใจจริงไหมครับพระอาจารย์
มีอยู่ดอกมากก็แรกๆก็เหมือนอยากมาปฏิบัติพอมานานๆก็เริ่มออกลายอย่างเงี้ย มันเดี๋ยวนี้นะชาวบ้านก็คุยกับชาวบ้านเราไม่อยากรับหรอก เป็นพระเล่ร่อนบางมาจากไหนบางก็มาขออยู่ขออยู่ไปมากก็เริ่มออกลายไปในทางเสียเนี่ยเสียชื่อวัดชื่ออะไรเงี้ยจนไม่อยากรับหรอกถ้าไม่รู้จักไม่อยากรับหรอก
พระอาจารย์ครับไอ้วันที่พระอาจารย์ได้ยินเสียงแปลกๆ 3 วัน 3 คืนเนี่ยถ้าในแนวทางพุทธศาสนาที่พระอาจารย์ศึกษาอยู่เนี่ยเขามาเพื่อขอส่วนบุญหรือเขาจะมารบกวนอะไรไหมครับพระอาจารย์การมาแบบนั้น
ถ้าตอบตรงๆก็คือไม่รู้หรอกจ้ะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขามาแบบไหนหรอก
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพระอาจารย์ว่ามาดีมาร้ายแต่สิ่ง
ใช่ใช่ เพียงแต่ว่าเรา ก็คือแผ่เมตตาไปเนาะ พอจะสวดมนต์ทั้งวันเราก็แผ่เมตตาของเราไปพระก็อาศัยจะแค่ ธรรมะพุทธเจ้านี่แหละเป็นที่ยึดเหนี่ยวเนาะทำให้รู้สึกว่าเราปลอดภัย
ทุกวันนี้พระอาจารย์ ถ้าถามพระอาจารย์โดยตรงเลยเผื่อบางคนดูรายการเริ่มเข้าใจแล้วแหละว่าที่นี่ไม่ได้มีอะไรเป็นที่ปฏิบัติธรรมของสงฆ์เนี่ยแต่บางคนมันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับที่ก็ยังอยากจะมาลบหลู่มาท้าทายซึ่งไม่ได้แนะนำนะครับเขาพวกเขาเนี่ยพวกแบบนี้เนี่ย
ไม่
คือถ้าเขาไม่เชื่อจะทำยังไงอะพระอาจารย์
คือไม่ต้อนรับหรอกนะเอางี้ดีกว่าเพราะว่าพวก
อืม
ผู้นำพวกหมู่บ้านอะไรเขาก็ไม่ชอบอะไรทำเรื่องแบบนี้เนาะ
ครับ
เป็นการรบกวนเนาะอย่ามากันเลยนะ
อืม อืม
ถ้าไฟในบุญในกุศลดีกว่าเนาะเก็บสะสมก็เรียกสะสมทรัพย์อริยทรัพย์ของเราไปดีกว่าเนาะในทางศาสนาเนาะอย่าไปเที่ยวหาพิสูจน์เลยเรื่องมันที่นี่ไอ้ข่าวเนี่ยข่าวทางพระมันเสียมากที่นี่
อืม อืม ครับ
อะไรพอเห็นข่าวปุ๊บก็เริ่มเลยทีนี้ก็จ้องมองกันแล้วทีนี้ ทั้งที่เราไม่มีเงินเป็นล้านเป็นอะไรเขาดอกเงินก็ได้ที่ละ
อืม อืม
20,000 30,000กว่าจะได้สร้างศาลาก็เก็บสะสมจน
อืม
มันไม่ได้มีมากมายถ้ารู้จักทิดแย้มก็ยืมจักล้านนี่แหละมาสร้างศาลาไม่รู้จัก
<laughs> เออก็เป็นอันเข้าใจกันครับคุณผู้ชมข่าวที่ออกไปสัก 2-3 ปีที่แล้วครับพระอาจารย์ที่ทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยถูกเข้าใจผิดจากคนภายนอกว่ามีผีมีเปรตมีกระสือมีผีเดินเต็มไปหมดคือเข้ามาเจอผีแน่นอนเป็นอันสรุปโดยพระอาจารย์อุดมครับว่าไม่มีผีครับนี่คือที่ปฏิบัติธรรมครับวันนี้ขอบคุณพระอาจารย์อุดมมากครับ
จ้าเจริญพร
ผมก็แยกกับพระอาจารย์อุดมนะครับ ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบก็คือเราไม่มี พระไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจจะปกปักรักษาเราแล้วก็ต้องบอกตามตรงครับว่า สำนักสงฆ์โคกปอแดงแห่งนี้ พอมันมืดจริงๆเนี่ยมันก็คือมืดเลยครับแต่การที่มาที่นี่ตั้งแต่ต้นครับตอนนั้นบรรยากาศก็วังเวงโพเพและมันก็จะมีจุดหนึ่งนั่นแหละที่ถ้าบอกว่าตรงนั้นมันน่ากลัวผมก็จะกล้าพูดได้ว่าตรงนั้นน่ากลัวสำหรับผมนะก็จะเป็นจุดที่ มีศาลกุมารอยู่ซึ่งตอนแรกเลยตอนนั้นมันมีแสงอยู่แต่ตอนนี้คุณผู้ชมมองไปเนี่ย โอ้โหสายตาถ้าเราไม่มีแสงช่วยเนี่ยมันก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดมิดนะเดี๋ยวเราพอเรามองไปมันก็จะเห็นลักษณะเป็นศาล นะศาลพระภูมิสีแดงเนี่ยอยู่ตรงนี้นะศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิแล้วก็มีศาลไม้เก่าๆอยู่เนี่ย แน่นอนว่าคำอธิบายจากพระอาจารย์อุดมเนี่ยท่านก็ไม่ได้บอกว่ามันเกิดขึ้นได้ไงแต่เพียงบอกแต่ว่าญาติโยมมาทำกันเองซึ่งแน่นอนว่าญาติโยมที่มาทำเนี่ยเขาก็ต้องพบเจอหรือเห็นอะไรเนี่ยแหละมิเช่นนั้นก็คง ไม่มีศาลอยู่ตรงนี้ นะมันต้องมีเหตุอะไรที่ต้องทำให้สร้างอยู่แล้วนะครับเราก็จะเนี่ยเห็นศาลเนี่ยก็มีการนำของเล่นมาเซ่นไหว้น้ำดงน้ำแดงขนมก็ยังเป็นเศษซากเกลื่อนอยู่นะ มันก็ต้องมีอะไรนะแต่พระอาจารย์อุดมท่านก็ไม่ได้เล่าให้ฟังเพราะว่าตรงนี้เน้นย้ำอีกครั้งว่าคือป่าช้าเก่านะมีคนตายอยู่ที่นี่มี มากมายเลยทีเดียว ดังนั้นก็ต้องมีอะไรนี่แหละ แล้วก็ตอนนี้เสียงอะไรต่างๆ มันก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นนะ ก็อย่างที่พระอาจารย์ท่านบอกนะว่ามีพระที่อยู่ไม่ได้นะถึงขั้นร้อนอ่ะ เปิดพัดลม2ตัว แต่ตอนนั้นเป็นฤดูหนาวก็ยังอยู่ไม่ได้ คือ พระอาจารย์อุดมท่านก็จะไม่บอกเล่าในเรื่องอะไรแบบนี้นะ แต่ก็ต้องมีเหตุอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมที่ทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยใครมาก็อยู่ไม่ได้ครับ หรือใครที่อยู่แถบนี้หรือเคยมาที่นี่เนี่ยเคยพบเห็นอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันได้นะ ถ้าคุณเคยได้ยินเรื่องเล่าหรือเคยเห็นอะไรนะสำนักสงฆ์โคกปอแดงแห่งนี้เนี่ยแชร์กันครับ บอกเล่ากันได้ว่าที่นี่มีอะไรกันแน่และนี่ก็คือเรื่องราวของสำนักสงฆ์โคกปอแดงครับที่ใครหลายคนบอกว่ามีผีมีเปรตมีปอบ ง่ายๆก็คือเดินเข้ามาที่นี่เนี่ยเจอผีเลย พระอาจารย์อุดมอธิบายหมดแล้วครับว่าที่นี่ไม่ได้มีผีไม่ได้มีอะไรทั้งนั้น สิ่งที่ท่านเห็น หรือว่าที่ท่านได้ยิน ท่านก็บอกว่ามันเกิดจากนิมิต หรือที่ท่านได้ยินมาเรียกเนี่ยท่านก็บอกท่านได้ยินจริง ๆ แต่จะบอกว่าเห็นด้วยตาเนื้อไหมท่านปฏิเสธโดยสิ้นเชิงนะครับว่าไม่มีแน่ๆ ซึ่งแม้ผมจะมายืนในจุดนี้แล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่น่ากลัวจริงครับ แต่สิ่งที่บอกเล่ากันไปนั้นมันเป็นเนื้อหาที่พระอาจารย์อุดมท่านก็บอกครับว่ามันไม่ตรงไปตรงมา ที่นี่คือสถานที่ที่ปฏิบัติธรรมอยากให้ทุกคนยึดถือแนวทางปฏิบัติธรรมของศาสนาพุทธมากกว่า มองว่าที่นี่มาท้าทายแล้วต้องเจอผี และนี่คือเรื่องราวของสำนักสงฆ์โคกปอแดงแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ที่เรื่องนี้ต้องรู้อยากให้คุณได้รู้ครับ